เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
เรามาต่อกันที่ข้อ 2 เลยนะครับ โจทย์ถามว่า ตัวทั้งหมดที่โจทย์ให้มานะครับมีค่าเท่ากับเท่าใด ข้อนี้เพื่อให้ง่ายนะครับเราจะแยกคิดตัวเศษกับตัวส่วนออกจากกันครับ โดยเราจะมาดูที่ตัวเศษก่อนนะครับ3ยกกำลังลบ1ลบด้วย3นะครับ ก็จากข้อที่แล้วนะครับที่เราเรียนไปว่า a ยกกำลังลบ n นะครับจะมีค่าเท่ากับ1ส่วน a ยกกำลัง n นะครับตัวนี้ก็เหมือนกัน3ยกกำลังลบ1นะครับจะมีค่าเท่ากับ1ส่วนด้วย3ยกกำลัง1ก็คือ1ส่วน3นั่นเอง ลบออกด้วย3ครับตัวนี้ก็คือ เราก็ทำการลบนะครับ เราก็ต้องทำการแปลงส่วนให้เท่ากันครับโดยการ คูณ3ทั้งบนและล่างตรงนี้นะครับ กลายเป็น1ส่วน3ลบด้วย9ส่วน3ครับเท่ากับลบ8ส่วน3อันนี้คือตัวเศษนะครับ ที่เราได้ออกมานะครับ ก็ทีนี้เรามาดูตัวส่วนครับตัวส่วนจะยากนิดหนึ่งนะครับ ก็คือตัวส่วนนะครับ รูท3ลบด้วย รูท3ยกกำลังลบ1นะครับ ตัวนี้ เราดูที่ตัวหลังก่อนนะครับ รูท3ยกกำลังลบ1เนี่ยมันก็คือรูท1ส่วน3นั่นเองครับ แล้วก็รูทนะครับเราสามารถกระจายได้นะครับ กระจายบนล่างเศษส่วนได้นะครับ อย่างนี้ครับตามสูตรนี้ครับรูท x ส่วน y เรากระจายเป็นรูท x ส่วนด้วยรูท y ได้ครับ ก็คือตรงนี้จะเท่ากับรูท3ลบด้วย รูท1ส่วนด้วยรูท3ครับเรากระจายออกมาได้ก็เท่ากับรูท3ลบ1ส่วนรูท3ครับ ก็ทีนี้เราก็ต้องลบกันนะครับโดยการ เราจะทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับโดยการ แปลงตัวหน้านะครับให้กลายเป็นส่วนรูท3ครับโดยการ คูณรูท3ทั้งบนล่างนะครับ คูณรูท3บนล่างนะครับ ก็จะได้ว่า จะเท่าตัวด้านบนนะครับรูท3คูณรูท3นะครับจะมีค่าเท่ากับ3ส่วนตัวล่างก็คือส่วนด้วยรูท3นะครับ แล้วก็ลบ1ส่วนรูท3นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ2ส่วนด้วยรูท3นะครับ ก็กลับมาที่โจทย์นะครับ ตัวส่วนที่ได้ก็คือ2ส่วนด้วยรูท3นะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ต้องทำการคูณเศษส่วนซ้อนเศษส่วนนะครับโดยการ เราจะทำตัวนี้นะครับ ไปคูณด้านบน แล้วก็ตัวนี้นะครับไปคูณด้านล่างนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ8ส่วน3คูณด้วยรูท3ส่วน2ครับ ตัวนี้ถ้าใครงงนะครับมันมีที่มาจากลบ8ส่วน3หารด้วย2ส่วนรูท3ใช่ไหมครับ เราจะทำการคูณด้วยส่วนกลับของตัวส่วนตัวนี้นะครับก็คือ รูท3ส่วน2นะครับ ที่เราต้องคูณแบบนี้ก็เพราะว่า เราต้องการให้ตัวส่วนนะครับ กลายเป็น1นะครับมันจะตัดกันพอดีกลายเป็น1นะครับ ทำให้เท่ากับ1ส่วนด้วยลบ8ส่วน3คูณรูท3ส่วน2นะครับ ก็คือเท่ากับลบ8ส่วน3คูณรูท3ส่วน2นะครับ ก็คือได้ตัวนี้เลย แต่มีหลักการจำง่ายๆนะครับก็คือ เอาตัวนี้ไปชนด้านล่างครับ ตัวนี้ไปชนด้านบนครับ ก็จะได้ว่า ตัวนี้นะครับ เท่ากับลบ8รูท3ส่วน6นะครับ เราเอา2ตัดได้ครับจะเท่ากับลบ4รูท3ส่วน3เป็นคำตอบครับเลยตอบข้อ2ครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
อากาศร้อน ต้องกินไอติม ถ้าอยากยิ้ม ต้องดู Nestle School